หมู่ที่21โชว์ฝีมือหน่อยโชว์ฝีมือหน่อยปรากฏว่า ทำสำราญองค์ที่17เข้าเส้นชัยไปก่อนขอเสียงปรบมือ เอาตัวสลบนะครับเอาเลือกกู้ภัยนะครับขอความช่วยเหลือนะครับเลือกกู้ภัย
ขอบคุณสักทองนะครับหมู่ที่21นะครับ
ไฟประคับประคองกันมากก็ได้นะครับ ประคองกันมานะครับ
ล่มแห้งที่แต่ก่อนมันเคยได้ชนะมาอยู่เลยมันล่มแห้งมันก็เลยพ่ายไว้
อยู่ที่
ล่มแห้ง
มากเนาะ ครับขอบคุณนะครับ สักทองหมู่ที่21นะครับโอ้พี่
น้ำเงินนะครับหลังจากจบคู่ที่5ที่ทำการแข่งขันไปแล้วเป็นทีมประเภทหญิงนะครับก็อาจารย์เนาะเป็นทีมประเภทหญิงระหว่างประเภทหญิงหมู่ที่19ร่องน้ำแดง หมู่ที่9ร่องน้ำเงินที่จะทำการแข่งขันเลือกประเภทหญิงนะครับสุภาพสตรีนะครับ
อาจารย์ครับ คู่ที่4นี่บัตรสะพอนหมู่10นี่
นะครับใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าปกติมันจะใช้ชกไปผู้หญิงเลยนะอาจารย์เนาะ
บ่แน่นอน
มัน
เสมอไปครับ
มาประเภทอ่อนแอมาแมนนะครับ
พ่อ
ไปแล้วครับขอให้โชคดีนะครับ
อบต สมภารสารแสง
เจ้า
ผู้ซอยวิชัยศรีวงศา นำทีมไปแล้วครับ
ก็ไม่อยู่ปล่อยให้เรือสักครู่หันหันกันมาหันหันหันกันมาหันหันกันมา เสียเปรียบหัวกำลังจะพายพายกำลังจะสุดจุดประสงค์คือถ้วยทองถ้วยทองเปรียบเสมือนรถถังของลำพึ่งกว่าจะได้มันมาต้องผ่าฟันกับอุปสรรคนานาประการต้องผ่านกับ
สุด
ของแท้ของไหลไหลสู่ หายใจ ไหล เสียของอย่างเดียวคือถ้วยทองถ้วยทองเปรียบเสมือนรถหวาน กว่าจะได้มันมาพาฟันกับปู
ตัวออกมา มันที่สูงผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่เป็นที่สัญญาเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาต้อง
คู่ต่อไปที่จะทำการแข่งขันเป็นคู่ที่ 5นะครับ
ทำเป็นที่นักกีฬา
หลังจากคู่นี้แล้ว
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
คู่ต่อไปที่ทำการแข่งขันเป็นคู่ที่5จากบ้านพลดวนหมู่ที่ 22 บ้านพลแกนหมู่ที่ 2ร่องน้ำเงินนะครับหลังจากทำการแข่งคู่นี้เสร็จ
ไหนชูมือมั้งครับ มีอยู่3 คน ขอเสียงกองเชียร์ บ้านนนแคนหมู่2ครับ อยู่ที่ไหนเนาะ ท่านผู้ใหญ่ปีชาศรีหาบดิต อบต.วรนนท์ต้นวงน้ำก่อนเหรอเพื่อนว่า บนดวน หมู่22เจ้าพ่อน้องเอก ไปแล้วครับเจ้าพ่อน้องเอก ต่ออยู่3 มือ
ไปแล้วนะครับ
คนดก
ไปแล้วนะครับ
สอบ3 มือนุ่นเข้มสอบ2 มือครึ่ง
มาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบร่องน้ำมันทำท่าจะหนีร่องน้ำมันทำท่าจะหนีหัวแดงหัวน้ำมันหนีมาหนีมาร่องน้ำแดงจะประกบคออยู่ร่องน้ำแดงจะประกบคอไว้ประกบคอจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนหัวกำลังจะพายพายกำลังจะส่งจุดประสงค์ด้วยความเปลี่ยนหัวมันผ่านคนนั้นกว่าจะได้มันมาต้องผ่าฟัน มาแล้ว ต้องผ่านกับเหล็กไหลแล้วครับขณะนี้หนีมาหนีมาหนีมาหัวใจหนีมาหนีมาหนีมาเรา
เข้าเส้นชัย
หมู่ที่22นะครับ หมู่ที่22นะครับ
มา
คือ
หาลอยเด้อนักตัวตำรวจเด้อ มาเอาอยู่นี่นะมองนี่นะอัดฉีด500นะครับ อัดฉีด500นะครับหมู่ที่2
ท่านครับ
ทีมงานหมู่19ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับ ทีมเรือหญิงบ้านน้องแคนหมู่19เจ้าพ่อตะเคียนทอง นำโดยพยาบาลน้องแคนหมู่19ครับ
อันคุณแม่ท่านแรกเพิ่นบ่ใส่เสื้อบ่คะบ่สวมเสื้อบ่หรือไปใส่อยู่ข้างบนบ่คะ
เฮียไฟ อัดฉีดจังหวัด ตลอดเรือกู้ชีพนะครับ ขอให้ ผู้เห็นนะครับ เรียนไปรับเลยครับ
มาแล้วนักกีฬานะคะ นักกีฬาฝีพายหญิงช่องน้ำเงินหมู่9
เจ้าแม่ ล่องคารา เสียงตบมือสวดๆให้เพื่อนนะครับ อันนี้ลงท่าน นำโดย แม่บ้าน
คุณอาชีพล่าง
พัน ล่องกองสี นำโดยแม่บ้าน ผู้ได้พันล่องกองสีครับ
กูแล้วจะไปฟ้องตอบกูมีสูสีกันมากูมีสูสีกันมากูหมอยปูปลาไปแล้ว ไปแล้วสองลำเรือสู้กันไม่สวยเที่ยวปูแล้วแต่ไม่มีเดียวตีแล้วประกอบใจมาเนาะตีไปต้องเตียวเราไอ้ดีเดียวเราไม่ได้เปลี่ยนกันต้องเราสาวแล้ว สาว
299 299ไม่ใช่290
ขณะนี้ เข้าเส้นชัย ว้าว ปรากฏว่า ร่องน้ำแดงเจ้าแม่ นะครับน้ำเงินนะครับต่อไปนะครับ ร่องน้ำเงินเจ้าแม่ สอมหลงนะครับบ้านเสาเราครับเสียงปรบมือเป็นแรงใจนักกีฬาทั้งคู่ด้วยนะครับ
เทียนทอง อันนี้เทพผู้ดินนะครับเนาะ
น้องน้ำแดงไทยบุญมีหมู่14ขอเสียงหน่อยค่ะ
ในบุญมีหมู่14เทพภูดิน บ้านอยู่ติดน้ำโดงด้วยกันนะครับแต่ว่าเทพภูดิน
ติดน้ำโดมเหรอคะ
เทพภูดิน นำโดยท่านผู้ใหญ่ธีรยุทธ์ครับ
ค่ะสำหรับร่องน้ำเงิน โนน
มีทั้งผู้ซอยมีทั้งพลส มีทั้งอพสร
ขอบคุณค่ะ
มีทั้ง
โชคดี
ลูกหลานคนในบ้านในบ้าน หลวงพ่อตะเคียนทองส่งเข้าประกวดครับ
สูสีกันมาของบุญมีทำท่าจะหนีบุญมีทำท่าจะหนีจะหนีไปไหนเอาพวกยาวๆสาวนี่พวกยาวๆสาวนี่เอา
มาแล้ว สีกันมาคู่กี้สูสีกันมาให้บุญมีหมู่ที่14ร่องน้ำแดงน้องไก่หมู่ที่19แล้วคู่กี้สูสีกันมาคู่กี้สูสีกันมาไอ้บุญมีกับบุญก็จะหนีหนีมาหนีมาปูหาปูปลาปูหาข้าวปลาเพชรตอนนี้สองลำเรือสู้กันไม่สุดยอดเนี่ยตีน้ำมาจากประตูผู้หญิงตี
<laughs>
มา มาแล้วไทยบุญมีต้อนรับแล้วตอนนี้ บุญมีไทยบุญมีต้อนรับแล้วต้อนรับแล้วมาคนเดียวว่ายังไงว่ายังไงยังขึ้นไปอยู่ที่ไหน
ไปเข้าเส้นชัยไปก่อนเลยครับ
มาแล้วนะคะสำหรับบ้านสองคนหมู่18ขอเสียงหน่อยค่ะ
อาจจะมีบางลำเรียนอยู่ไอ้ลมอยู่แท่นปล่อยตัวก็ได้ครับ เป็นกำลังใจให้นกแคนหมู่19นะครับ เนี่ยชนะพลังวัจีที่เก่าครับร่องไส้คิดว่า พลังไปเลยครับทีมเดียวบ้านเดียวครับที่ทำเวลาได้ ซ่าที่สุด หรือว่าเราแบบเป็นแอนคือทำเวลาได้แย่ที่สุดนะครับพัดตกไปหนึ่งทีม เหลืออยู่10ทีมของผู้แพ้นะครับ ถ้าจับฉลากจับคู่กันแข่งล่องน้ำกัน แข่งขันกันระหว่างผู้แพ้10ทีมจับอีกหาคู่ แข่งขันคู่ที่
เอาแค่ชุด เอาชนยาว เอา
ปรากฏว่า ร่องน้ำเอาที่ก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้แก่นักกีฬาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คู่ที่จะทำการแข่งขันเป็นคู่ต่อไปนะครับคู่ที่8
สูสีกันอยู่เรายังคู่ขี้สูสีกันอยู่สูงยาวๆสามคู่ขี้สูสีกันมา
หมู่ที่ เข้าวิทย์ไปแล้วนะครับเหลือหมู่8ที่ขุนพลนะครับ หมู่17ชนะไปแล้ว เหลือหมู่8นะครับ หมู่8อยู่ร่องน้ำแดงนะครับ รุ่นกับโนนเกษมหมู่13ร่องน้ำน้ำเงิน บ้านวิชิตคำโดน
แทนมาเลยค่ะส่งตัวแทนมาเลย ส่งตัวแทนนักกีฬามาเลยนะคะ
ครับเชิญ
แข่ง
อบต
ไปนะคะ
เตรียมเงินไปแล้วนะครับมารับเงินอาชีพได้เลยครับส่งตัวแทนมาครับ หมู่13โนนเกษมนะครับ
ค่ะท่านไม่ได้แพ้นะคะท่านได้ที่สองนะคะเพราะว่ามาน้ำกันสองเรื่องบางหันนี้ค่ะ <laughs> มารับรางวัลเด้อนุ่นเกษมนะคะมารับรางวัลนะคะ ส่งตัวแทนมาเลยค่ะ
บ้านไผ่หมู่7อยู่ร่อง น้ำแดงครับ ใส่เสื้อสีเหลือง ไผ่สีทองครับ หมู่7ไผ่สีทอง
ค่ะ ต่อไปนะคะตามมาติดๆค่ะสำหรับนักกีฬาล่องน้ำเงิน บ้านโพไซหมู่16ค่ะ
บ้านโพไซหมู่16อยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
นำโดย ท่านอบต.ดำ เป็นคันท่านะครับสวดอะไรบ้างนะครับ ลูกลำโดม
เอาเลยสองมือกกยาวเอาสองเท้าก้าวเข้ามาเอากกยาวๆสาวลึกๆไผ่สีทองว่าไหมไผ่สีทองยังประกบคออยู่ประกบคออยู่เอากกยาวๆสาวลึกๆกกยาวๆสาวลึกๆ
สาวลึกลึกปรากฏว่า ล่องน้ำเงิน โพไซ หมู่ที่16เข้าเส้นชัยไปก่อนขอเสียงปรบมือกำลังใจนักกีฬาทั้งคู่
ครับ
สนาม บ้านโนนสนามตำบลตะโหนะครับ เพราะว่าทีมนี้นะครับเป็นทีมวัยรุ่นพุ่งแรง ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรง อายุ 18 19 20 นะครับ ลองเบิ่งครับ แห้งวัยรุ่น กับแห้งผู้ใหญ่ ใครจะแน่กว่ากันนะ ส่วนเป็นกำลังใจให้เพชรสายทาน โนนสนามหมู่15นะครับ อำนวยการฝึกซ้อมโดยพระอธิการญาณวัฒน์อิสระญาโน เจ้าอาวาสวัดโนนสลาม
เปรียบเสียเปรียบปล่อยปูปลาเข้าฝั่งไปก่อนปล่อยให้สองลำเรือสู้กันให้สุดแรงแยกผิวน้ำมาแต่เป็นตัวผิวดูแล้วนะ สายน้ำตีไปจำกองเชียร์หัวเราะไม่มีพิธีแล้วเมื่อสนามแข่งขันเอาความยาวสาวลึก
โดนสนามว่าไงโดนสนามประกบคออยู่เอาโดนสนามเอาโดนสนามยังประกบคออยู่โดนสนามประกบคอไว้โดนสนามหมู่ที่15ยังประกบคออยู่เอาประกบคอไว้ประกบคอไว้
เข้าเส้นชัย
ไม่สำเร็จนะครับ
โอ้ ล่องน้ำแดง โตนะครับหมู่ที่
ร่องน้ำแดงนะครับบ้านพันโตหมู่ที่4นะครับเข้าเส้นชัยไปก่อนนะครับ
เหมือนกันแค่วินาทีนะครับ
ค่ะ
แค่วินาที
เอา ยบ่หอดเลยไอ้บ่หอดเลย ขอจิ้มเลือกกู้ภัยนะค่ะเลือกกู้ภัย
เร็วๆครับ เรือกู้ชีพครับด่วนเลยครับ ดีใจหลายจนเรือล่มครับ
เห็นอยู่บ่คะ
บัตรพัดโต ดีใจหลายจนเรือล่ม
ต้องยอมอีก ปีกสามข้าล่าด้วยทอง
คู่สูสีกันอยู่คู่
โอ้ยแกกันแห้งเลย
สนามมาแข่งต้องออกแรงแข่งเรือเพื่อสร้างสรรค์ในวันนี้ก็วันหน้าต้องสักวัน
ชัย โอ้ ขอบคุณนะครับเสียงหลับเสียงตบมือนะครับขอบคุณอย่างน้อยนะครับคู่ต่อไปที่ทำการแข่ง คู่ต่อไปที่ทำการแข่งขัน คือคู่ โนนแสนสุขนะครับหมู่ที่12เจอกับโนนเกษมหมู่ที่13ติดตามไปด้วยคุณนวลนะครับหมู่ที่22พบกับเสาเล่าหมู่ที่9อย่าลืมนะครับ คุณนวลนะครับหมู่ที่3
นักกีฬาทั้งสองทีมนะคะกำลังเตรียมที่จะ ลงเรือนะคะเพื่อที่จะเตรียมจุดปล่อยเรือนะคะ คู่ที่สองของช่วง
โนนแสนสุข โนนเกษม
มือมาสอบมันลมได้พุ่นนี่ ไปบ่ได้ว่าซั่น ถ้าจะพูดยังไงร่มก็มันลมอย่างเดียว
ดวนหมู่22ค่ะ
จอมยุทธพลดวนไปแล้วครับจอมยุทธพลดวนหมู่22ใส่เสื้อสีบานเย็นครับ สีบานเย็น นำโดยท่าน
อดีตผู้ครองสนามปัจจุบันผู้ครองปีสิ่งที่ไม่แน่นอนคืออนาคตขณะนี้คู่ที่สูสีกันอยู่คู่ที่สูสีกันอยู่คนดวนหมู่ที่22สองร้อยหมู่ที่9ที่เป็นแชมป์จะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่าขณะนี้คู่ที่สูสีกันอยู่คู่ที่สูสีกันมาไม่มีใครเปรียบเสียเปรียบคู่ที่สูสีกันอยู่สีคนดวนมองไม่เห็นเปรียบคนดวน
ไป แล้วครับไปแล้วครับ
ลูกชาย ตัวหามพายเลี้ยวได้หมดนี่เนาะ ตัวแพ้ว่าเงินน้ำพอ เราลูกชายเนาะ
นอนสองตัวนำโดยท่านผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยกำลังเอาเรือเข้าไปเทียบเส้นปล่อยตัวนะครับ
โอ้ครับ
มีโอกาสแก้ตัวแต่รอบนี้นะครับ ขบวนหมู่3ครับนอนสองทองหมู่21บ้านพี่เมืองน้องนะครับเลือกสายเลือด ผู้ใดจะ ได้แข่งขันในมือก่อนคัดเชือกกันเมื่อนี้ครับ
ตีมาตีมาไผ่ตีมาไผ่สีทองยังจะตกคออยู่ไผ่สีน้ำเงินตกคอมาตกคอมาจะหนีไปไหนเขา เข้าเส้นชัย โอ้ ของกอโดที่10ล่องน้ำแดงเข้าเส้นชัยไปก่อนขอเสียงปรบมือกำลังใจนักกีฬาทั้งคู่ด้วยนะครับคู่นี้เป็นคู่สุดท้าย วันนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะ แฟนๆเรือทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เป็น รอบตัดเชือกนะครับรอบตัดเชือก ก็ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับท่านนายกนะครับ